สวัสดีค่ะ วันนี้มุมกล้องเปลี่ยนไปนิดนึงเพื่อนๆนะคะ ก็ต้องบอกว่า วันนี้นะคะเรามีไอเดียในเรื่องของการพูดคุยนะคะสำหรับอาจจะดูน่าเบื่อนะคะ แต่ว่าก็เป็นความรู้นะคะ ก็คือวันนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเราอะไป เรียนมานะคะ เราก็ไปเสริมความรู้ คิดว่าเรื่องบางเรื่องนะคะ ไม่มีใครรู้ทั้งหมดหรอกนะคะ ก็สิ่งที่เราได้มานะคะ เราก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง จะพยายามย่อแล้วให้เพื่อนๆไปต่อยอดกันสำหรับคนที่สนใจที่จะรัน EA หรือว่าคนที่สนใจที่จะใช้ EA ในการเทรดนะคะ สิ่งที่อยากจะบอกอย่างแรกเลยนะคะ 1. ไม่มีกลยุทธ์ไหนดีที่สุดนะคะ วิธีการนะคะ สิ่งที่พวกเราจะต้องทำถ้าเราได้ EA มานะคะ เราควรจะ optimization หรือว่าหาค่าที่เหมาะสมนะคะ ซึ่งถ้าเทียบกันระหว่าง MT4 กับ MT5 MT5 ทำได้ดีกว่า เพื่อนๆนะคะ ถ้าได้ EA มาเพื่อนๆต้อง optimization ก็คือในลักษณะของการหาการตั้งค่าที่เหมาะสมหรือดีที่สุดนั่นเอง ซึ่งอันนี้เพื่อนๆลองไป search ในอินเทอร์เน็ตก็ได้คำว่า optimization นะคะทำเถอะมันดีที่สุดแล้วนะคะ 2 นะคะ การ back test คือเรื่องสำคัญหลังจากหา optimization แล้วต้อง back test อย่างละเอียดนะคะ ว่าค่าที่เราได้มาเนี่ยนะคะมันสามารถทำกำไรได้จริงหรือไม่ หลังจากนั้นนะคะพอ back test ได้ค่าจริงแล้วไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆจะมีตังค์นะคะ แล้วเพื่อนๆก็ลงเงินไปเลยนะคะ เป็นล้านแล้วก็แตกอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราต้องทำ forward test โดยการที่รันในสถานการณ์จริงนะคะ เพื่อนๆก็คงพอจะรู้แหละว่า back test นะ เหตุการณ์ในอดีตที่มันเป็นข้อมูล Data มันจะไม่ได้เป็นข้อมูลจริง 100% ในเรื่องของการ ถ่าง spread spread ห่าง spread เป็น dynamic อะไรพวกนี้จะไม่ได้เหมือนกับสถานการณ์จริงนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เรา back test แล้วเราต้อง forward test ซึ่งอาจจะต้องมารันในสถานการณ์จริงกับ port demo ก่อนนะคะ พอเราเริ่มรู้ว่า EA เนี่ยมันทำไปตามสถานการณ์ที่เราได้คิดไว้ในใจ หรือว่าที่เราวางแผนแล้วเนี่ย ก็ค่อยลงเงินจริงในเรื่องของการเทรด โอเคไหมอันนี้คือเรื่องที่เพื่อนๆจะรู้กันอยู่แล้ว ใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอเรารัน EA เสร็จนะคะ สิ่งที่เราได้ถัดมาก็คือ สมัยนี้นะคะมันจะเป็นยุคกลางเขาเรียกว่ามันเป็นยุคกลางของ AI นะคะเพื่อนๆ คือต่อไปเนี่ยยุคถัดไปนะคะก็คือน่าจะนะคะคนที่เขียนโค้ดได้ต่างๆเนี่ยนะคะน่าจะลดบทบาทลงเพราะว่า AI เนี่ยน่าจะทำให้เราได้แบบ 100%หรือว่าอาจจะเป็นเขาเรียกว่า solo company หรือ solo company นั่นแหละก็คือคนคนเดียวนะคะ แล้วให้ AI ทำทุกอย่างตัวเองบริหาร อย่างเงี้ยในอนาคตอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะคะ ส่วนในโลกแห่งการลงทุนนะคะ เราต้องบอกว่า ตอนนี้ AI เริ่มเข้ามามีบทบาทแล้วนะคะสำหรับคนบางคนนะคะอยากจะทำ EA นะคะอยากจะทำ Indicator แต่ว่าไม่สามารถที่จะเขียนโค้ดได้ อย่างเราเราก็เขียนไม่ได้นะคะเพื่อนๆ วิธีการนะคะเรามีตัวช่วยนะคะ ChatGPT ช่วยท่านได้ นะคะเพื่อนๆลองดูสินะคะเพื่อนๆอยากจะเขียนอยากจะให้มันทำ EA มันทำอย่างไรนะคะลองเขียนเงื่อนไขแล้วให้ ChatGPT เขียนเป็นโค้ดออกมาเพื่อนๆสามารถทำได้หรือว่าเพื่อนๆที่ใช้ FXDEMA นะคะเพื่อนๆอาจจะให้เขาทำเป็น ไดอะแกรมนะคะเขียนขึ้นมาว่าอ่ะถ้าเราจะเขียนใน FXDEMA เนี่ยให้ ChatGPT ออกแบบโครงสร้างให้ใน FXDEMA นะ เราแทบจะใช้สมองน้อยลงมากๆอ่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะการที่เราอยู่ในโลกแห่งการลงทุนถ้าเรายังไม่พัฒนาหรือว่าเราหยุดพัฒนาแล้วเนี่ยเราคิดว่าเราจะตามโลกนี้ไม่ทันเพราะฉะนั้นนะคะ ChatGPT ช่วยเพื่อนๆได้หรือว่าอีกเรื่องหนึ่งนะคะสมมติว่าเพื่อนๆสนใจ indicator 1ตัวนะคะเช่น indicator ในTradingView นะคะซึ่งมันเป็นแบบ Pine Script แต่เพื่อนๆอยากจะเอา indicator ตัวนี้นะคะมาใส่ใน MT4 หรือ MT5 เนาะวิธีการนะคะเพื่อนๆก็เอาโค้ด Pine Script นะคะไปใส่ให้ ChatGPT แล้วให้ ChatGPT เนี่ยมันแปลงออกมาเป็น indicator หรือ EA ได้เลยนะคะโอ้โหมันง่ายขนาดนั้นนะคะอันนี้คือเรื่องที่เรา ได้รับรู้มากขึ้นว่ามันทำได้แล้วในสมัยนี้เขาทำกันขนาดนี้แล้วนะคะต่อมานะคะ ChatGPT นอกจากนั้นนะยังทำอะไรได้อีกรู้ไหมเพื่อนๆมันยังสามารถทำให้ในลักษณะที่ว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยทำ EA ขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วเพื่อนๆรู้สึกว่ามันจบไม่ลงเช่นแบบเอ๊ะฉันรู้สึกว่ามันควรจะปิดทำกำไรหรือว่ามันควรจะมีทางออกที่ได้กำไรมากกว่านี้ปรึกษา ChatGPT มันสามารถที่จะตอบเพื่อนๆได้เลยว่าแนวทางเนี่ย step 1 2 3เนี่ยเราควรจะปิดอย่างไรแล้วพอเอามาลองมา backtest มันได้ผลที่น่ามหัศจรรย์กว่าหัวพวกเราคิดอีกนะอันนี้คือเราผ่านมันมาแล้วแล้วเรารู้สึกทึ่งมากถึงขนาดที่ว่าต้องมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอ่ะจริงนะคะซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยมันอาจจะฟังแล้วมันดูแบบเวียนหัวนิดนึงนะเพื่อนๆแต่ถ้าค่อยๆฟังแล้วเพื่อนๆลองไปบูรณาการความรู้ของตัวเองเนี่ยเราคิดว่ามันเป็นประโยชน์มากๆเรื่องที่4นะคะคือเรื่องการทำฟาร์ม EA นะคะการทำฟาร์ม EA ทำได้นะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆเนี่ยนะคะจะรัน EA 1ตัวแล้วเปิดไปเลย10พอร์ตแบบนั้นไม่ได้เรียกฟาร์ม EA นะคะมันมีค่าเท่ากับ1พอร์ตนั่นแหละเพราะว่าถ้าล้างก็ล้างไปทางเดียวกันหมดเพราะ EA ตัวเดียวนะคะอย่างนี้ไม่ได้เรียกว่าฟาร์มถ้าจะทำฟาร์ม EA 1นะคะเพื่อนๆจะต้องรู้จักสินทรัพย์ที่เพื่อนๆจะรัน 2 กลยุทธ์ที่ EA ใช้ควรจะต้องแตกต่างกันนะคะ สินค้าบางตัวนะคะ เทรด buy ได้เปรียบกว่าเทรด sell แนวคิดนี้นะคะ อย่างเช่นน้ำมันบิตคอยน์ทองคำนะคะ เพื่อนๆลองคิดดูนะ ลองฟังแล้วก็ลองไปประมวลแล้วก็ลองย้อนไปนะคะ ทีนี้การจะทำฟาร์ม EA นะคะ วิธีการเราจะต้องใช้ EA ที่ correlation กันน้อยที่สุด หรือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ต่างกันนะคะ อย่างเช่นตัวหนึ่งเนี่ยเราอาจจะใช้ correlation ความสัมพันธ์ของคู่เงิน อีกตัวหนึ่งเราเทรดทอง อีกตัวหนึ่งเราเทรดค่าเงิน แต่ใช้กลยุทธ์ที่ต่างกันไปทั้งหมด คือไม่มี correlation กัน มันจะช่วยนะคะในเรื่องของความปลอดภัยกับพอร์ตเพื่อนๆได้นั่นเองนะคะ โอเคไหมอันนี้คือสิ่งที่แนะนำนะสำหรับคนที่ต้องการที่จะเทรดในลักษณะของ EA แต่อย่าลืมว่านะคะย้อนกลับไปคำพูดเดิมไม่มีกลยุทธ์ไหนที่ดีที่สุดนะคะ และนะคะแนะนำแบบนี้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเชื่อเราก็ได้ ไม่จำเป็นต้องทำ EA ที่มันแบบมหัศจรรย์พันลึกอะไรขนาดนั้น คือแบบทำง่ายๆแล้ว backtest ใช่ไหมบางเรื่องเนี่ยที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ EA มันได้กำไรด้วยเหรอสรุปมันได้ เพื่อนๆงงมากๆเลยนะคะ ประเด็นก็คือนะคะคิดแล้วลงมือทำนะคะ คิดแล้วทำแล้วลงมือ test ลงมือทดสอบ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมา เพื่อนๆก็จะเห็นเองว่าสิ่งที่เราคิดนะคะ หรือสิ่งที่ ChatGPT มันช่วยเราเนี่ยมันสามารถทำกำไรได้หรือไม่ แต่ถ้าเรามัวแต่คิดแล้วเราไม่ลงมือทำก็ไม่เกิดอะไรขึ้นอยู่แล้วถูกไหม อย่างที่ 5 นะคะคือคำว่า rebalancing นะคะหมายความว่าอะไรนะคะ หมายความว่าพอร์ตของเพื่อนๆเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆ back test มาดีแล้ว forward test ดีแล้ว ลงเงินจริงแล้ว เริ่มฟาร์ม EA แล้ว วิธีการคืออย่างไรนะคะ วิธีการก็คือนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็ควรที่จะ มามอนิเตอร์พอร์ตที่ลงทุนอยู่เรื่อยๆ เช่นนะคะ เรามีอยู่ทั้งหมด 10 EA มี 10 พอร์ต พอร์ตนี้ได้กำไรมากกว่าที่คาด พอร์ตนี้ได้กำไรน้อยกว่าที่คาด พอร์ตนี้ขาดทุนนะคะ วิธีการคือเราจะต้องหยิบกำไรออกมาก่อนใช่ไหมในช่วงแรกเนาะ ในช่วงแรกคือพยายามที่จะเก็บกำไรเพื่อที่จะคืนทุนให้ไวที่สุด หลังจากนั้น step ถัดไปจะต้อง เอาพอร์ตที่พร้อมเสี่ยงแล้วเพราะเราเก็บต้นทุนมาแล้วเนี่ยมา rebalancing ทุกๆเดือน เช่น กำไรมากกำไรน้อยแต่ละพอร์ตไม่เท่ากันถอนออกมา พอร์ตไหนขาดทุนยัดเข้าไปให้อยู่ในระดับที่เราวางแผนเอาไว้จากการ optimization จากการที่เรา back test มานั่นเองนะคะ ก็คือการ rebalancing นั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นไอเดียแล้วก็เป็นแนวคิดที่ดีนะ แปลว่านะคะประโยชน์สำหรับวิดีโออันนี้นะคะ ที่เราจะแนะนำเพื่อนๆก็คือ 1 นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากทำ EA นะคะ เพื่อนๆก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้ หรือใช้ Chat GPT ก็ได้ 2 ถ้าเพื่อนๆจะ run นะคะ run EA นะคะ ต้องเข้าใจ EA ตัวนั้นก่อน ต้อง optimize ต้อง back test ต้อง forward test ก่อนที่จะเทรดนะคะ ก่อนที่จะลงเงินจริง 3 การจะฟาร์ม EA เพื่อนๆจะต้อง ให้แต่ละกลยุทธ์มันแตกต่างกันนะคะ โอเคไหมนะคะ 4 อย่าลืม rebalancing port เรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับในเรื่องของการใช้ EA นั่นเองนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะก็แนะนำประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนนะคะ เพื่อนๆก็ทักมาถามเราได้โดยตรงนะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ